สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีการเติบโตด้านของเศรษฐกิจดิจิทัลที่รวดเร็วที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยนะคะแล้วก็เรามีนโยบายสำคัญในการเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะตอนนี้เราปรับเปลี่ยนประเทศของเราเนี่ยนะคะไปสู่ระบบดิจิทัลก้าวสู่การเป็น smart city แล้วนะคะคือเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะทำงานได้อยู่ตรงไหนเราก็สามารถจะโอนเงินได้ทุกอย่างเชื่อมโยงผ่านออนไลน์ถึงกันหมดเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งมันก็มีความน่ากลัวน่ากังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่าการก้าวไปอย่างรวดเร็วแบบนี้แล้วก็การเปิดกว้างด้านของดิจิทัลแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นช่องทางให้กับพวกมิจฉาชีพให้กับคนที่พร้อมจะเข้ามาโจมตีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีความจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมรับมือยกระดับค่ะสู่การป้องกันภัยทางไซเบอร์นะคะประเทศไทยมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งค่ะชื่อว่าคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือว่าสกมชนะคะหน่วยงานนี้มีหน้าที่ในการดูแลป้องกันเฝ้าระวังรับมือแล้วก็ลดความเสี่ยงภัยคุกคามทางไซเบอร์ในหลากหลายรูปแบบวันนี้จะมาพูดคุยกันค่ะเรื่องนี้คือเรื่องที่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งและเราจะต้องรู้เท่าทันแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับภัยไซเบอร์นะคะพูดคุยกันกับพลอากาศตรีอมรชมเชยค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติสกมชสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านเลขาคะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของภัยไซเบอร์นะคะอยากให้ท่านได้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะถึง หน่วยงานสกมชนะคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติว่าหน่วยงานนี้มีหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ครับสกมชเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับเมื่อปี หกสอง นะครับซึ่งในตัวพรบหรือพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับเหตุผลมันก็คือเนื่องจากว่าเราพึ่งพานะฮะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องทั้งการบริหารจัดการการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ครับมันไม่มีไหนเลยที่ขาดในเรื่องของคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งรัฐบาลก็เล็งเห็นประโยชน์จากตรงนี้ก็เลยมองว่าทำยังไงดีถึงจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยปลอดภัยจากเรื่องของภัยทางไซเบอร์ที่จะมาทำลายสิ่งที่เราต้องใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมานะครับซึ่งหน่วยงานนี้ก็จะต้องมีส่วนในเรื่องของการทำงานร่วมกับตัวโครงสร้างพื้นฐานสำคัญนะน้ำไฟประปาธนาคารและอื่นๆนะครับว่าจะทำยังไงให้มีมาตรฐานในการรักษาภัยที่ดี
อืม
นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยปลอดภัยจากเรื่องของปัญหาภัยไซเบอร์รวมไปถึงเรื่องของสงครามไซเบอร์นะครับ
ค่ะอย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเนี่ยมีกรณีหนึ่งที่คนให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการเตือนพี่น้องประชาชนเหมือนกันอย่างกรณีที่ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเกิดจากสายชาร์จมือถือนะคะแล้วก็มีการไป ดูดเงินในบัญชีจนหมดเลยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมภัยลักษณะแบบนี้ค่ะที่มีการหลอกให้มีการดาวน์โหลดเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันแล้วก็เข้าไปควบคุมโทรศัพท์จนเอาเงินออกไปหมดเลยเนี่ยภัยแบบนี้มันมีมากขึ้นขนาดไหนในยุคนี้คะ
ครับถ้ามองในประเด็นจากตัวระบบแจ้งความออนไลน์นะครับขออนุญาตใช้ตรงนั้นเป็นตัวชี้วัดนะครับ สถิติล่าสุดนะครับที่คำว่าล่าสุดนี่คือประมาณแค่มีนาถึงว่า สิ้นปีที่แล้วนะครับยอดความสูญเสียจากที่มีคนแจ้งไปเนี่ยครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้าน บาทนะครับ
โอ้โห
จำนวนคดีเนี่ย หนึ่งจุดหก แสนคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถึงถึงแม้ว่างานเรานะครับเราจะเน้นว่าทำยังไงให้ตัวระบบและองค์กรเนี่ยมีการป้องกันที่ดีเนี่ย
อืม
นะฮะแต่อีกด้านหนึ่งคือเขาไปจัดการกับตัว user ผู้ใช้งาน
ค่ะ
นะครับแฮกเกอร์ไปล่อลวงตรงนั้นแล้วสุดท้ายสร้างความเสียหายที่เกือบจะเรียกได้ว่าไม่แพ้กันทีเดียวนะครับเพราะว่าในฝั่งหนึ่งของคนที่จะเฝ้าระวังตัวระบบหลักเนี่ยก็ตื่นตัวแล้วก็ทำเรื่องนี้กันมานานนะครับหลายปีก่อนปีของพรบปีหกสองอีกนะครับแต่ในฝั่งพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเราเริ่มพึ่งพาเรื่องนี้มายังไม่นานนะครับไทยเรามาเป็นแชมป์ในเรื่องของการใช้งาน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
mobile banking application เนี่ยของระดับโลกเนี่ยสามปีซ้อนนะครับในสามปีหลังนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มใช้งานเริ่มได้ความสะดวกครับกลายว่าเขาหันเป้าหมายไปไปโจมตีพี่น้องประชาชนแทน นะครับ
อืม
ไปสร้างความเสียหายตรงนั้นแทน ซึ่ง
ค่ะ
นอกเหนือจากการแฮ็กที่ว่าเป็นข่าวมีมัลแวร์มาเกี่ยวแล้วเนี่ยการล่อลวงรูปแบบต่างๆนะครับการหลอกขายของการหลอกลงทุนก็ไหลตามมานะครับเป็นหนึ่งในเหตุผลของความสูญเสีย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าเมื่อปี หกสอง เรามองว่าปัญหาน่าจะเกิดจากเรื่องของระบบหลักนะครับแต่มาถึงตอนนี้มันต้องปรับเปลี่ยนแล้วต้องมองด้วยว่าในส่วนของระบบธนาคารนะนอกเหนือจากระบบปลอดภัยแล้วเนี่ยผู้ใช้อีกสามสิบ
อืม
ล้านคนของแต่ละธนาคารเนี่ยก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความสูญเสียไม่แพ้กันเลยนะครับ
ค่ะ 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 เหมือนผู้ใช้ก็ต้องรู้เท่าทันด้วย ตัวระบบขององค์กรก็ต้องมีเกราะป้องกันที่แข็งแรง
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ท่านทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้ได้อธิบายว่าตอนนี้รูปแบบของภัยคุกคามทางไซเบอร์ มันพัฒนาปรับปรุงไปขนาดไหนแล้วคะมันมันเก่งกาจขนาดไหนตอนนี้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับในในส่วนของตรงนี้อยากจะมองเป็นสองด้านนะครับคือในเรื่องของตัวองค์กร หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญคนที่เป็นเจ้าของระบบนะครับที่ให้บริการเขา
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งคือพี่น้องประชาชนผู้ใช้งานนะครับในส่วนของเรื่องเรื่องของระบบที่ให้บริการคนอื่นนะครับณปัจจุบันนี้ปัญหาหลักยังเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
ransomware
อืม
นะครับ ransomware คือการที่เขาจะเข้าถึงระบบของเราเข้าถึงข้อมูลนะฮะจารกรรมข้อมูลออกไปเสร็จแล้วก็เข้ารหัสเพื่อให้มันใช้การไม่ได้
แล้วเรียกค่าไถ่
แล้วก็เรียกค่าไถ่ว่าถ้าอยากให้ใช้ได้ก็ต้องจ่ายตังค์นั่นคือที่มาคำว่า
อ๋อ
ransom
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีขู่กรรโชกเรียกร้องเงินทองกันนะครับแต่ว่ามาปีหลังเนี่ยมันพัฒนามาอีกคือมันจะเอาข้อมูลที่ได้ไปอะครับไปแจกหรือขาย
อืม
นะครับเพราะว่าหลังจากเกิดปัญหา ransomware มาเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยทุกคนปรับปรุงตัวในเรื่องของการจะกู้คืนข้อมูลกู้คืนข้อมูลเก่งขึ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเริ่มรู้สึกไม่กลัวแล้วว่าเออฉันไม่ยอมจ่ายหรอกเพราะว่าเดี๋ยวกู้ได้เขาก็เลยใช้วิธีว่าเดี๋ยวถ้าไม่ยอมจ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้อมูลไปเผยแพร่คุณจะได้โดนฟ้องร้อง
อืม อ๋อ
จาก จีดี พี อาร์ ถ้ามีคนอยู่ในยุโรปมาอยู่ในฐานข้อมูล
ค่ะ
นะครับหรือโดนฟ้องร้องจากเรื่อง พี ดี พี เอ
อืมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอ่า
นะครับเพื่อจะ เพื่อจะให้มั่นใจมากขึ้นว่าคุณจะได้อยากจ่ายเพราะว่าคุณอาจจะกลัวโดนฟ้องร้องนะฮะคุณอาจจะกู้ข้อมูลเก่งนะครับแต่ขณะเดียวกันคุณอาจจะถูกฟ้องร้องได้
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ เอาสิอาจารย์สิเออค่ะ
หรือเสียหายหนักกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นวิวัฒนาการในในด้านหนึ่งที่ในหมวดในส่วนขององค์กรต่างๆโดนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจริงๆแล้วการหลอกลวงเนี่ยไม่ได้เฉพาะหลอกประชาชนนะครับ อองค์กรภาครัฐเอกชนจำนวนมากครับพวกคนที่ทำบัญชีนะสมมุติมีสั่งของ
ค่ะ
สั่งของเสร็จปุ๊บแล้วแทนที่เราจะโอนเงินไปให้กับคนที่เขาส่งของให้เรานะครับบางครั้งมีอีเมลที่เรียกว่า phishing อะฮะอีเมลหลอกลวงอีเมล
อืม
phishing นะครับซึ่งมาบอกว่าฉันเปลี่ยนบัญชีแล้ว ถ้าคุณจะจ่ายตังค่า shipment คราวนี้ ขอให้ส่งไปที่บัญชีใหม่ บริษัทเราเปลี่ยนเลขนะครับโดนกันหลายล้านเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับแต่ละครั้งที่โดนเนี่ยจากที่เฉพาะที่ก็มีการแจ้งเรามาเนี่ยประมาณ ห้าหก ล้าน
โอ้โห
นะฮะต่อหน่วยงานนะครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งณตอนนั้นเราเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่านี่คือคือซัพพลายเออร์ของเราจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่ครับ คือตอนนี้เนี่ยพอเราเริ่มใช้งานเทคโนโลยีครับ
ค่ะ
นะแล้วเราส่งอีเมลคุยกัน
อืม
บางทีพวกนี้นะอาจจะเข้าถึง mail server เรา แล้วแอบรับรู้มาว่าเราคุยกันด้วยคำพูดแบบนี้
โอ้โห
purchase order เลขนี้
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาหลอกเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ส่งมาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับบางทีเขาซุ่มดูข้อมูล
เก่งมากอะ อ๋อค่ะ
ดูเลข purchase order ดูยอดเงิน
โอ้
ทำให้เวลาที่แจ้งว่าฉันเปลี่ยนเลขบัญชีเนี่ย
ค่ะ
คนที่ดูแลเรื่องนี้บางครั้งอาจจะนึกไม่ถึงว่า
อืม
เออจะรู้ลึกขนาดนี้ ก็เลยนึกว่าใช่
ค่ะ อืม
ไม่ได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมไป เพราะบางทีบริษัทที่ส่งของมาให้กับที่จะโอนเงินไปเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
อืมค่ะ
นะครับ การตรวจสอบทำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของตัว phishing นะซึ่ง phishing ที่มามันจริงๆแล้วคือตกปลานะเพียงแต่ว่าแฮกเกอร์เปลี่ยนตัว
ค่ะ
F ให้มาเป็น พี เอช
อื
เพื่อให้มีความหรูหราในสไตล์ของแฮกเกอร์มากขึ้น
ม
แต่ก็คือ ล่ออยู่ไปเรื่อยๆนะใครหลงเชื่อก็โดน
ตกเหยื่อล่อปลานี่แหละเออนะคะ
ครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักๆที่องค์กรต่างๆโดน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของปัญหาที่เรากำลังจะวุ่นวายอยู่ตอนนี้คือสำหรับองค์กรรัฐ เว็บไซต์รัฐจำนวนมากถูกแฮ็กแล้วก็ฝังโฆษณาของเว็บพนัน
อืม
นะครับ ตัวนี้นี่ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ในแง่ของความเสียหายเนี่ยในมุมหนึ่งอาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เว็บนี่ยังทำงานปกตินะฮะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เขาจะแอบมาฝังโฆษณา นะฮะก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นปัญหาที่เราพยายามแก้มามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และตรงนี้ก็พยายามแก้ต่อเนื่องนะครับนั่นคือในส่วนของ
ค่ะ องค์กร
ระดับองค์กรและหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับ คือถ้ามองในแง่ของตัว Police Online ที่เขารวบรวมสถิติมาเนี่ยความสูญเสียเชิงเศรษฐกิจจากคนที่ถูกหลอก แล้วก็ไปแจ้งตำรวจเนี่ยนะก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้นี่มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ เราต้องพยายามมาคุยแล้วว่าทำยังไงถึงจะแก้ในส่วนของตัวระบบ อย่างเช่นธนาคารทำยังไงถึงจะป้องกันเหตุการณ์นี้ได้นะครับกสทช.ร่วมกับ
อืม
Mobile Operator จะกันยังไงดีที่จะให้ไม่มีคนร้ายมาส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือเบอร์ทันทีที่เรารู้ว่ามันเป็น เอส เอ็ม เอส ที่หลอกลวงเนี่ยทำยังไงเราถึงจะบล็อกมันได้นะครับ
ค่ะ
หรือในส่วนของเรานะครับ ก็คือถ้าหลอกเข้าไปเว็บนี้นะครับ สคบช.เราก็พยายามที่จะปิดเว็บนั้นๆ
อืม
นะฮะเพื่อให้ไม่เป็นแหล่งในการกระจายพวกมัลแวร์นะครับซึ่งในส่วนนี้ครับมันยังไม่
ค่ะ
พูดง่ายตามหลัง นะฮะส่วนที่
ตามหลักพวกแฮกเกอร์ค่ะ
<laughs> ส่วนที่เราอยากจะให้ไปข้างหน้านะฮะก็คือเปรียบเทียบไปก็เหมือนตอนนี้ครับเราเราโดนปัญหาในเรื่องของโควิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเน้นเรื่องว่าไปดูแลเฉพาะเพิ่มหมอเพิ่มเตียงเพิ่มเครื่องช่วยหายใจ นะอย่างเดียว แต่ในส่วนภาคประชาชนไม่ล้างมือไม่ใส่หน้ากากไม่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับความพยายามของเรามันจะไม่เท่ากันนะฮะมันจะไม่ทันกับเรื่องแฮกเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพยายามอยากจะเตือนกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับพยายามที่จะให้
อืม ค่ะ
ทางคนที่เป็นผู้ใช้โดยตรงที่ต้องไปเผชิญหน้ากับแฮกเกอร์เผชิญหน้ากับพวกหลอกลวงพวกนี้ให้รู้เท่าทันนะครับลดโอกาสตัวเองในการที่เขาจะมาหลอกเราได้นะครับเพื่อให้โอกาสที่ความสำเร็จมันน้อยลงนะเพื่อให้ปัญหาในส่วนของที่เราจะสูญเสียเรื่องเงินทองหรือต่างๆนะครับให้มันบรรเทาลงไปได้
ค่ะ ค่ะถ้างั้นในส่วนของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นระดับบุคคลเนี่ยรูปแบบที่ตอนนี้เหล่าแฮกเกอร์เขาเขาเข้ามา
นะครับ
หลอกลวงเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนยังไงบ้างก่อนหน้านี้เราอาจจะคุ้นเคยกับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะซึ่งอันนี้ก็คนก็เริ่มรู้ทันแล้ว เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ครับ ครับก็แก๊ง call center เดิมเนี่ยใช้โทรตามอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
มาตอนหลังเนี่ยเขารู้ว่าเวลาโทรตามแล้วบางทีคนเริ่มไม่ยอมโอนง่ายๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแฮกเกอร์ก็เลยขยับไปอีก step หนึ่งว่าคุณไม่โอนแต่เดี๋ยวคุณเราหลอกให้คุณลงแอปแล้วเราโอนเองนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นแบบผสมผสานนะคือ บางทีอาจจะยังโทรมาหาอยู่แล้วก็บอกไปที่เว็บนี้หน่อย
อืม
นะครับหรือที่นิยมตอนนี้มากๆเลยคือส่ง เอส เอ็ม เอส
อ
นะครับแล้วเวลาส่ง
ื ม
เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยนะครับถ้าเป็นรูปแบบของแก๊ง call center เนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของความโลภกับความกลัวนะครับความโลภก็คือหลอกจะแจกตั๋วฟรีนะครับหลอกให้
ค่ะ
ทำแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเรามีเงินกู้ให้คุณ แปดหมื่น บาทนะครับหรือหลอกในการที่จะแจกโน่นแจกนี่แจกคูปองนะครับแล้วก็ความกลัวคือถ้าคุณไม่ตอบสนอง add ไลน์นี้ไปนะครับเดี๋ยวบัญชีใช้ไม่ได้ นะครับบัญชีธนาคารคุณจะใช้ไม่ได้
อ๋อ
บัญชี ช้อปปิ้งอะไรของคุณจะใช้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราต้อง action นะครับนั่นคือประเด็นหลักที่อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนก็คือส่วนใหญ่เนี่ยแฮกเกอร์นะฮะที่มาเน้นในเรื่องของการหลอกลวงที่ปรับตัวจากโทรหามาเป็น
อืม
hybrid scam คือผสมผสานนะครับพวกนี้ครับมันจะยังอยู่บนพื้นฐานของด้านอารมณ์ของมนุษย์นะครับคือในเรื่องของความให้กลัวจนเกินไปหรือกระตุ้นในเรื่องของความโลภให้โลภและอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับแล้วก็พยายามจะให้ทำตามที่เขาแนะนำนะครับแล้วส่วนใหญ่พอเราเริ่มสนใจปุ๊บนะครับณตอนนี้คือจะขอให้
อืม ค่ะ ค่ะ
add ไลน์
อ
นะครับเพืราะเวลา
ม
add ไลน์ไปแล้วนะครับประชาชนทั่วไปจะมองว่าถ้าเห็นชื่อนี้เห็นรูปไอคอนเห็นรูปโลโก้แบบนี้ คือของจริง นะครับทั้งที่จริงถ้าเกิดเราเคยสมัครมาเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะใช้ชื่อ
ค่ะ
display name อะไรก็ได้
ใช้รูปใครก็ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปดาวน์โหลดโลโก้ของที่เขาจะปลอมอะครับอะไรก็ได้
ง่ายนิดเดียวเองค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับมันมันแต่บางทีคนทั่วไปเนี่ยบวกกับเรื่องของความอยากได้
อื
หรือความที่กลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเนี่ยนะครับบางทีก็ละเลยเรื่องนี้นะครับแล้วเวลาเขาคุยไลน์เนี่ยเขาจะเก่งทางด้านจิตวิทยามากเขาจะรู้ว่าคำพูดเนี่ยนะฮะถ้าเป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยคนจะเชื่อ
ม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะ
อืม
add ไลน์ปุ๊บแล้วก็จะคุยเรื่องที่ standard
อื
นะยินดีต้อนรับสู่อะไรให้เหมือนกับเป็น
ม
bot
อืมอืมอืมค่ะ
ค่ะแล้วพอเราพูดคุยโต้ตอบไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะชวนให้ลงแอป นะครับพอลงแอปเนี่ยแหละครับคือจุดของการที่เขาจะเตรียมจัดการกับตัวเราบัญชีของเราแล้วนะครับ
ค่ะ เหมือนถ้าเขาให้เราคลิกลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือถ้าเราคลิกเข้าไปคือทุกอย่างจบเลยไหมคะ
ครับ จริงๆแล้ว มันยังไม่จบ
อ่า
แต่ว่าเราไม่อ่าน ความหมายคือพอเราจะติดตั้งแอปพวกนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่แอปมาตรฐาน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันจะมีถามก่อนว่าคุณต้องการจะติดตั้งแอปไหม
อืม
แล้วในการติดตั้งแอปเนี่ยมันต้องอนุญาตเข้าถึง ร้อยแปดพันเก้า
ในมือถือเรา
นะ ซึ่งเราไม่อ่านเลยเรา
เพราะมันตัวเล็กอะค่ะ
yes โอเค ฮะซึ่งพวกนี้ครับบางทีก็จะมีแม้กระทั่งว่าเข้าถึงข้อมูลที่มันอยู่ในเครื่องเข้าถึง location ของเราเข้าถึงกล้องเข้าถึง
<laughs> อื ม
การที่จะดูหน้าจอเรา
อืม
นะครับและทั้งหมดนี้ครับมันก็คือ พอติดตั้งเสร็จหลังจากโอเคปุ๊บนะคราวนี้เครื่องเราจะไม่ใช่ของเราแล้ว
ค่ะ เขาจะควบคุมเครื่องเราได้เลย
นะครับ ครับและและการควบคุมเนี่ยครับบางทีก็จะใช้ฟีเจอร์อันนึงที่จะทำให้เราไม่เห็นเลยนะครับว่าเขาทำอะไรเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
accessibility feature
อื
นะครับ
ม
accessibility feature เนี่ยความตั้งใจเดิมก็คือเอาไว้ช่วยคนที่พิการทางสายตา
ค่ะ
นะครับเพราะคนพิการทางสายตาเนี่ยจริงๆแล้วใช้มือถือเหมือนกับเราได้เลยครับเพียงจะเปิดฟีเจอร์นี้นะครับแล้วเวลาเขาแตะอะไรก็ตามมันจะมีเสียงบอกว่าแตะอะไรอยู่
ค่ะ อ่า
โดยจอไม่ต้องเปิด
อ๋อ
นะฮะ แฮกเกอร์ก็ใส่ช่องตรงนี้ครับมาเปิด accessibility feature แล้วมันถึงเป็นเหตุทำให้ผู้เสียหายบางคนก็จะบอกว่าในจอไม่มีอะไร เพราะว่าคนคนตาบอดเนี่ยครับเขาสามารถจะใช้เครื่องได้โดยใช้แค่สัมผัสและเสียงเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวนะเขาปิดจอ
ค่ะ อ๋อ
ครับมันก็เลยเป็นเหตุทำให้เวลาเกิดอะไรพวกนี้ครับบางทีจะสังเกตว่าเหมือนมันดับไป
ค่ะ
แล้วพอทำอะไรก็เหมือนมันไม่ค่อยตอบสนองหรือไม่ขึ้นอะไรเลยเพราะว่าแฮกเกอร์กำลังดำเนินการในเรื่องของโอนเงินอยู่
อืม อืม คือเขาสามารถรู้รหัส
นะครับ
ธนาคารของเราได้เลยเหรอคะ
เรื่อง ครับเรื่องการรู้รหัสเนี่ยบางทีจะต้องมีการถามก่อนครับ
ค่ะ
หรือมีการหลอกก่อนว่าขณะที่เขาเห็นจอเราแล้วนะครับเขาหลอกให้เราบริจาคเงิน บริจาคไปที่โน่นที่นี่สักเล็กน้อย
อ่า
นะครับและตอนนั้นเนี่ยคีย์ที่เราคีย์ครับมันไปขึ้นที่จอเขา
โอ้โห
นะฮะซึ่งตอนนี้ตัว Mobile Banking Application หลายอันก็ใช้เป็นเลขหกหลักเท่านั้น
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสว่าเขาก็จะรู้แล้วว่าตอนหลังถ้าจะโอนเงินเนี่ยก็จะเปิด accessibility feature เพื่อบังจอไว้ไม่ให้เราเห็นหรืออาจจะทิ้งช่วงไว้นานพอนะครับแล้วตอนนั้นเขาจะสังเกตอยู่ครับว่าเราวางเครื่องไว้เฉยๆหรือทำอะไร
อื
นะครับแล้วเขาก็จะดำเนินการ
ค่ะ
นะเพราะถ้าเกิดเครื่องล็อกอยู่เนี่ยนะบางทีเขาอาจจะไม่รู้ในการที่จะถอดรหัสนะครับแต่ถ้าเรานึกว่าไม่มีอะไรแล้วก็วางเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะเริ่มทำตอนนั้นเพราะเขาสามารถจะมอนิเตอร์ได้ว่าที่หน้าจอเราเนี่ยเราเล่นอยู่หรือเรายังไม่ล็อกหน้าจอแต่วางไว้
แล้ว ค่ะ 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 อือหื
นะครับ
อ อันนี้มันเลยเป็นเหตุผลว่าหลายคนก็เลยงงว่าฉันวางโทรศัพท์ของฉันเอาไว้เฉยๆ แล้วอยู่ดีๆเงินในบัญชีก็หายไป
ครับ
นะคะ ทีนี้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เท่าที่ท่านเลขาได้แจกแจงมาให้ฟังเนี่ยฟังแล้วน่ากลัวมากเราใกล้ตัวมากๆเลยตอนนี้หลายคนนะคะบอกว่าหนูไม่กล้าคลิกอะไรเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยกลัวไปหมดเลยนะคะ ทั้งระดับองค์กรและก็ระดับส่วนบุคคลสกมช.เห็นปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยเราเราทำงานยังไงทั้งทั้งสองระดับเลยคะ
ครับในส่วนของระดับบุคคลเนี่ยก็การมาออกรายการเนี่ยครับคือเรื่องหลักเลยครับเพราะว่าในระดับบุคคลเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้คือให้คนรู้เท่าทัน
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับแต่ว่าเราจะทำแต่เฉพาะฝั่งของบุคคลอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องไปพูดคุยหรือว่าพยายามจะทำงานร่วมกับทั้งในส่วนของตำรวจนะทางกระทรวงดีอีนะกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการ
ค่ะ
ไลน์ ผู้ให้บริการมือถือ Mobile Operator นะครับอย่างเช่นในส่วนของผู้ให้บริการ ไลน์ นะครับเราก็พยายามที่จะทันทีที่เรารู้ว่า ไลน์ ไอ ดี นี้ใช้ทำอะไรเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ ไลน์ พยายามระงับ
อ๋อ
นะครับซึ่งมันอาจจะทำได้แค่ถ่วงเพราะว่าเดี๋ยวพอบัญชีนี้เขาใช้ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ไปเปิดใหม่แต่อย่างน้อยก็ถ่วงว่าให้ไม่เร็วนักในความพยายามของเขาที่จะหลอกนะครับกับอีกด้านหนึ่งก็คือเราพยายามจะให้
ค่ะ เปิดใหม่ อืม
Mobile Operator นะครับเราส่งเบอร์จากที่มีคนรายงานมาว่าเบอร์นี้ใช้ในการหลอกลวงนะครับเพื่อให้ Mobile Operator เนี่ยช่วยบล็อกนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่ค่อนข้างยากคือเขาใช้ เอส เอ็ม เอส เขาเรียก เอส เอ็ม เอส Gateway นะครับส่งจากต่างประเทศมานะซึ่งในส่วนของการส่งจากต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อดีกับเขาคือลดต้นทุนนะครับเพราะว่าต่อหนึ่งข้อความเนี่ยมันต่ำกว่าหนึ่งบาท
อืม
นะครับแล้วก็มีข้อดีกับแฮกเกอร์อีกอย่างหนึ่งคือปลอมชื่อผู้ส่งได้
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เราพยายามจะคุยกับ Mobile Operator อยู่ว่าทำยังไงดีถึงจะกันตรงนี้
ค่ะ
นะเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่โดนหลอกในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ที่ปลอมชื่อผู้ส่ง นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือการปิดในส่วนของตัวเว็บไซต์ที่จะแจกมัลแวร์ นะครับแต่ตรงนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับเราต้องรอให้เกิดเหตุก่อนแล้วตามดูว่าเว็บที่มันแจกมัลแวร์ชื่ออะไรแล้วก็พยายามไปปิด
อืม
นะครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้เวลาแล้วแฮกเกอร์ก็อาจจะใช้ใช้ช่องที่เป็น gap ของเวลาเนี่ยไปหลอกคนอื่นอีก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความพยายามที่จะทำตามหลังเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในแง่ว่าแล้วถ้าจะจับคนผิดมาลงโทษเนี่ยบางทีเราก็ได้แต่เฉพาะบัญชีม้า
ค่ะ อื
ที่ใช้ในการรับโอนเงิน
ม เราสาวไปไม่ถึงเหรอคะ
นะฮะ บัญชีม้านี้จะไม่ได้ทอดเดียวครับ
อืม
จากบัญชีม้านี้เขาจะไปต่ออีกบัญชีอื่นๆอีก
อ๋อ
นะครับ ซึ่งในการเอาเงินออกบางทีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นคริปโตเคอเรนซี
อ๋อค่ะซึ่งก็สืบยากอีก
นะครับหรือ จ้างหน้าม้าไปกดบัตร เอ ที เอ็ม
โอ้โห
นะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอพอได้เงินสดมาก็ต้องไปต่ออีกหลายทอด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในหลังในความพยายามที่จะทำในเชิงของระบบทั้งในส่วนของระบบให้บริการองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางทีจะไม่ถูกใจใครทั้งนั้นแหละครับแม้กระทั่งตัวคนที่พยายามจัดการเองไม่มีใครถูกใจอยากจะทำให้ดีกว่านี้นะครับแต่ในระหว่างนี้ที่เราทำได้เนี่ยก็คือเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันให้มากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีความหวังนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้แก๊ง
อืม อืม ค่ะ
call center ประเภทที่โทรมาแล้วสุดท้ายหลอกเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าลดน้อยลงไป
แล้วก็โดนจับไปเยอะด้วยนะคะค่ะ
นะครับ เพราะว่าเขาก็ตามไปดูว่าเบอร์นี้นี่มาจากประเทศเพื่อนบ้านก็ทาง
ค่ะ
ดี อี กับตำรวจก็พยายามไปจัดการนะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือในประเด็นเรื่องเขาใช้มัลแวร์ใช้เบสหลอกลวงมาเป็นเทคนิคใหม่เนี่ยตัวนี้เราก็พยายามจะต้องให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับแล้วก็หาช่องทางว่าจะทำยังไงดีที่จะเลิกเชื่อเลิกคลิก
ค่ะ
นะเลิกทั้งในประเด็นที่ว่าเขาจะมาหลอกให้กลัวหรือว่าหลอกให้โลภนะครับพวกนี้นี่เรื่องความโลภนี่เป็นประเด็นยอดฮิตนะตอนนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
โดยที่อย่างตอนนี้ครับเชื่อว่าหลายคนก็ต้องได้รับอะไรที่เป็น เอส เอ็ม เอส เกี่ยวกับอั่งเปาเพราะมันเป็นปี
แจกอั่งเปาฟรี
ปีใหม่จีนก็ต้องแจกอั่ง่เปา
ใช ใช่ค่ะ เราก็ต้องขอคลิกเข้าไปหน่อยเพราะอยากจะได้
ครับแล้วก็เดาได้ว่าเดี๋ยวตอนช่วงสงกรานต์ก็คงจะต้องแจกอะไรอย่างอื่นหรือชวนสาดน้ำออนไลน์แล้วหลอกให้คลิก
<laughs> อ๋อใช่ ค่ะ อ๋อ
นะครับก็ก็จะต้องเดาได้นะครับ
ค่ะ
ช่วงลอยกระทงก็ชวนลอยกระทงออนไลน์นะครับมาคลิกตรงนี้ลอยกระทงออนไลน์เพราะว่าเขาจะตามเทศกาลนะฮะที่จะถูกจริตของเราที่จะ
อ๋อค่ะ โอ้โห ค่ะค่ะ ใช่แล้วก็คนก็ชอบมากเลยนะคะ
ให้คลิก
อะไรแบบนี้เนี่ย
ครับ
เรียนถามท่านเลขาแบบนี้ค่ะ ว่าคือเรายอมรับว่าพวกแฮกเกอร์เนี่ยเขาเก่งและเขาพัฒนาไปเร็วและไกลมาก และบุคลากรของประเทศไทยของเราเนี่ยเราพัฒนาสู้กับเขาได้มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ครับในส่วนของนอกเหนือจากพี่น้องประชาชนที่เราคงต้องพยายามผลักดันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือคนทำงานนะครับกับคนที่จะต้องดูแลระบบแล้วก็ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างๆนะครับที่ต้องใช้งานเรื่อง Cyber Security เนี่ยเราก็มีความพยายามที่จะพัฒนาบุคลากรเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในแง่ของ Reskill Upskill แล้วก็ New Skill นะครับนั่นก็คือเดิมเนี่ยครับในองค์กรอาจจะมีคนทำ ไอ ที นะครับแต่คนทำ ไอ ที เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องของ Cyber Security
อื
นะครับเราก็พยายามอยากจะให้คนทำ
ม
ไอ ที หรือดูแลระบบคอมพิวเตอร์นะครับได้มีความรู้ด้าน Cyber Security ให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่านั่นคือทักษะพื้นฐานเลยในการที่จะ ตามทันในเรื่องของภัยคุกคามแล้วก็จัดการนะครับกับอีกด้านหนึ่งคือผู้บริหารด้าน Cyber Security นะครับตรงนี้ขออนุญาตใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า ซี ไอ เอส พี นะครับซึ่ง ซี ไอ เอส พี นี้เปรียบเทียบก็เหมือนใบประกอบวิชาชีพด้านไซเบอร์นะครับถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเรามีประมาณ สองสาม พันนะมาเลนี่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะฮะเพื่อนบ้านที่ว่าสิงคโปร์ตอนนี้เรามี สองร้อยแปดสิบ นะครับแต่เราได้พัฒนาเพิ่มอีก หกสิบ คนแล้วนะครับบวกกับผู้บริหารระดับสูง
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเพราะว่าความเข้าใจด้าน Cyber Security เนี่ยมันต่างจากคอมพิวเตอร์
ค่ะ
คอมพิวเตอร์ติดไวรัสปุ๊บเราใช้ technician ได้
ค่ะ
แต่ Cyber Security นะครับมันเกี่ยวกับ service และการบริการและความเป็นความตายขององค์กร เราต้องได้ผู้บริหารมาอบรมด้วย แล้วเขาจะได้เข้าใจแล้วกลับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงองค์กรได้
อ๋อ คือต้องเห็นความสำคัญกับตรงนี้ด้วย
ครับ ตรงนี้สำคัญมาก ซึ่งในส่วนของหลักสูตรที่ว่าชื่อว่า Executive ซี ไอ เอส โอ นะครับเราก็ได้อบรมระดับรองปลัดอธิบดีนะครับหลายกรมหลายกระทรวงเลย
อืมค่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้ครับช่วยเราได้อย่างมากนะครับในการที่ว่าเวลาเกิดปัญหาเกิดจุดไหนยังไงที่มีแต่ละกระทรวงเนี่ยเราอาศัยเครือข่ายตรงนี้ครับแจ้งเตือนแล้วเกิดความร่วมมือกันนะครับเพราะบางทีเราคุยกับคนดูแลอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะยุ่งเขาอาจจะทำอะไรอย่างอื่นอยู่ยังตอบสนองไม่ทันเนี่ยเวลาเราได้คุยกับผู้บริหารที่เข้าใจเนี่ยมันจะผลักดันตรงนี้ได้ง่ายกว่า
อืม อืม อืม
นะครับฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่เราเปิดหลักสูตรเหล่านี้คนสนใจมาก
อ
นะครับแล้วก็มีส่วนเราช่วยเราอย่างมากเลยในการที่จะยกระดับในเชิงของบุคลากรคนดูแล
ืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วในระดับของพี่น้องประชาชนล่ะคะ ทาง สกมชเองเนี่ยมีแนวทางในการที่จะให้ข้อมูลความรู้เพื่อการรู้เท่าทันกับภัยไซเบอร์ยังไงบ้างคะ อยากให้ท่านได้เตือนไปยังพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยนอกเหนือจากทุกท่านที่ชมอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเราห่วงใยเยาวชนมากๆครับ เมื่อวานนี้เราก็เลยร่วมกับสถาบันการศึกษาขั้นพื้นฐานสพทกระทรวง ศึกษาธิการนะครับแล้วก็จะอบรมให้น้องๆเยาวชนรู้เท่าทันกับเรื่อง call center เรื่องภัยออนไลน์นะครับมีคนเข้าร่วมประมาณ สี่หมื่น คน
โอ้ค่ะ
นะครับแต่ว่าครั้งเดียวยังไม่จบครับเพราะว่าน้องๆนักเรียนจริงๆแล้วมีอีกหลายแสนคนที่เราต้อง
ค่ะ ค่ะ
educate แต่เราก็พยายามอยากจะให้น้องๆครับเอากลับไปเล่าให้พ่อแม่ฟังนะครับเพราะสุดท้ายคนถือบัญชี mobile banking ในครอบครัวคือพ่อแม่นะครับเราก็หวังว่าสุดท้ายแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าอย่าคลิกลิงก์ที่มาในรูปแบบต่างๆทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจากเดิมเราจะพยายามบอกนะครับว่าอันนี้เชื่อได้อันนี้เชื่อไม่ได้
อืม
มาตอนนี้ขออนุญาตบอกว่าอย่าเชื่ออะไรเลย
อืม
ที่บอกให้คลิก
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะว่านี่คือคำเตือนเผื่ออนาคตนะครับแล้วก็อะไรก็ตามที่มันเกินจริงนะไม่ว่าจะดีเกินจริงหรือน่ากลัวเกินจริงหรือว่าน่ารักเกินจริงเนี่ยอย่าเชื่อนะครับเพราะว่ามันคือช่องทางที่จะทำให้เราถูกหลอก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ท่านเลขาเตือนด้วยความหวังดีจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันน่ากลัวจริงๆนะคะ เขาคิดมาในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเชื่อ แล้วเราก็อาจจะคลิกตามไปอย่างนั้นก็ได้ ท่านเลขาบอกเลยว่าอย่าคลิกโดยเด็ดขาดนะคะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ ต่อข้อมูลแล้วก็การมาเตือนพี่น้องประชาชนในเรื่องของภัยไซเบอร์นะคะ ท่านพลอากาศตรีอมรชมเชยค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช ขอบพระคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
และวันนี้หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนนะคะ ยันพร้อมกับท่านเลขาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ